อยากมีแฟนฝรั่งแต่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี ตามอุ้มมานะคะ เดี๋ยวอุ้มไขข้อข้องใจให้ ไขปัญหาของคุณให้ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ในการที่เราเนี่ยคิดจะมีใครสักคน คิดจะมีสามีใหม่ คิดจะมีแฟนใหม่นะคะ แต่เราจะต้องเป็นโสดนะ โสดสนิทนะคะ อ่า ที่เป็นชาวต่างชาติหรือที่เราเรียกกันว่าฝรั่งนะคะ แต่เพราะอะไรล่ะ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะคะ อุ้มจะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ เคสที่หนึ่งคือภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะ กับสองภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ อย่างแรกเลยคือเคสของภาษาอังกฤษไม่ได้เลยให้ทำยังไง ลูกหลานมีไหมนะคะ ลูกหลานในวัยที่กำลังเรียนอ่ะ ชั้นประถมอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนั่นนะคะ ทำเนียนไปสอนการบ้านเขาไปฟังเขาอ่าน ถามหลานเอาก็ได้ นี่ค่ะเป็นการเรียนรู้จากสิ่งรอบข้าง จากสิ่งใกล้ตัวนะคะ อ่ะ เราก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ อ่ะ ไม่ค่อยได้แสดงว่าคุณได้อยู่บ้าง แต่คุณไม่กล้า คุณป๊อดนะคะ เพราะฉะนั้น พอสองอย่างเนี้ย เราแยกออกมาแล้วถูกไหม และเราก็อาจจะมารวมกันสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยกับภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นสองคนนี้จะมาเจอกันปุ๊บ ทำยังไงต่อล่ะ ต้องเริ่มที่จะเรียนรู้นะคะ เริ่มที่จะเรียนรู้จากที่ไหน จาก YouTube ก็ได้ค่ะ ใน YouTube เนี่ยนะคะ จะมีช่องที่สอนภาษาอังกฤษในเรื่องของการออกเสียงการอ่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราการออกเสียงใช่ไหมให้เราฝึกในการใช้ปากใช้อะไรด้วยในเรื่องของการเปล่งเสียงออกมาในได้ในเรื่องของการรับฟังคือหูอ่ะคำนี้ออกเสียงว่ายังไงหูเราก็จะกระดิกไปด้วยเนาะอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือดูหนังที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาแบบที่มีซับภาษาไทยแปลข้างล่างด้วยก็ได้ เราจะได้รู้ว่า เอ้ยคำนี้นะมันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคำนี้มันแปลว่านี้นะ ถึงบางครั้งเราจะฟังไม่ทัน แต่ให้มันผ่านหูผ่านตานะคะ แค่นี้เอง หรือไม่ก็ตามเพจต่างๆที่เขาสอน เน้นนะ สอนฟรีก่อนในช่วงแรกๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปจับเสือเนี่ย เราจะได้เสือหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเอาแค่ว่าพื้นฐานเราได้นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่ว่าคุณมีได้อยู่แล้ว คุณก็ยังได้เปรียบกับคนที่ไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มที่จะเรียนรู้ อ่ะบ้านใครไม่มีช่องทีวีนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ ไม่มี ไม่สามารถดูหนังที่เป็นภาษาอังกฤษได้ เข้า YouTube ค่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งง่ายๆเลย ฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เข้าไปในช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ search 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 ไปเน้นนะคะ ขอให้ฟังเพลงช้านะคะ เอาแบบว่ามีคำอ่านมีคำแปลด้วยเนี่ยยิ่งดีนะคะ เน้นเพลงช้าเพราะอะไร คุณยังไม่ได้เนี่ย แล้วคุณแบบ ไปฟังเพลงไวอะ่ะ มันไม่ทัน มันไม่ทันนะคะ เอาช้าๆ ให้มันเข้าหู ให้มันผ่านหู ร้องคอไปได้เนี่ย เป็นการเริ่มที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นแล้ว ทำไงล่ะ ภาษาอังกฤษพอได้บ้างแล้วสินะคะ A B C A N หมด B bird นกอะไรก็ว่ากันไป Hi hello how are you อ่ะเสร็จแล้วยังไงล่ะ What you do today อ่ะมันก็จะสกเขาเรียกมันก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเข้าเว็บอีกอย่างเลยกลัวกลัวเขาฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษ ไม่ต้องมีแคร์ว่าเขาจะฟังเรารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องจำไว้นะคะว่าคนที่เขาอยากจะคุยกับเรา เขาจะพยายามฟังเราให้รู้เรื่อง ไม่ต้องกลัวนะคะ รวบรวมความกล้า แล้วเปิดกล้องคุย กล้าส่งข้อความหาผู้ชายก่อนนะคะ แชทส่งข้อความไปเลยค่ะ แค่นั้นเองคุณสำเร็จแน่นอน อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นคนไทย ภาษาถิ่นกำเนิดภาษาเกิดของเราคือภาษาไทย ไม่มีคนไทยคนไหนที่เกิดมาแล้วพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ มันต้องเรียนรู้กันทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าช้าเร็วเท่านั้นเอง อย่า อ่ะ อย่างนี้เช่นตอนนี้นะคะ มันยังไม่สายเกินไปที่เราจะเรียนรู้ เคยฟังคำที่ว่า อะไรนะ การเรียนรู้อ่ะไม่มีที่สิ้นสุดใช่ค่ะ อันนั้นใช้ได้ ถ้าคุณเริ่มไว คุณจะสำเร็จไวนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปใช้กัน มีคำถามฝากไว้ที่ในคอมเมนต์ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มนะคะ อุ้มจะเอาสาระดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะอ้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ